ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันศุกร์ที่ห้า ของเดือนกันยายนซึ่งตรงกับขึ้นสิบสามค่ำเดือนสิบปีมะเสง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเราในวันนั้น เราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะเป็นมงคลจะมีโชคมีลาภกับตัวของเรา แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปมงคลสำหรับวันนั้น เราจะหยิบจับทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ทุกคนที่จะออกจากบ้านก็ควรจะตรวจดูตามตำราของแบบโบราณ ได้บ่งบอกเอาไว้ในแต่ละวันว่าเป็นอย่างไร สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ สีที่ดีสีที่ติดเนื้อติดตัวติดตนวันนี้ ก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ ในวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านวันนี้ สำหรับในเรื่องของการงานวันนี้การงานก็รู้สึกว่าจะดีมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนตัว ก็จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรียกว่าไม่ขาดสาย งานที่ท่านทำนั้นก็เป็นงานที่ดีทำแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังเรียกว่าการงานนั้น จะไม่มีบกพร่องอะไรท่านทำแล้วก็มีความสำเร็จ ในเรื่องของการเงินการทองท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์วันนี้ จะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จากเงินก้อนจะมีคนเอาเงินเอาทองมาให้ท่านในช่วงของวันนี้ ท่านเคยให้ใครเขาหยิบเขายืมไว้เขาก็จะเอามาคืน ท่านก็จะได้รับทรัพย์จับเงินในวันนี้ ในเรื่องของคนรักต้องตามใจถ้าหากว่าเขาจะทำอะไรจะพูดอะไรก็อย่าไปขัดหรือว่าอย่าไปขวางเขาถ้าหากว่าเราขัดขวางเขาก็จะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นต้องตามใจเขา นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง <coughs> ท่านตื่นนอน <coughs> ตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ <coughs> สำหรับสีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนในวันนี้ก็คือสีขาว <coughs> สีขาวจะเป็นสีที่ดี เป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สำหรับในเรื่องของการงานวันนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังถ้าหากว่าท่านทำงาน อะไรในวันนี้อาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้หรืออีกอย่างหนึ่ง ถ้าหากว่าท่านจะลงทุนอะไร <coughs> ก็ให้ท่านไตร่ตรองดูให้ดีเสียก่อนวันนี้ อาจจะการลงทุนนั้นจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไรถ้าหากว่าท่านลงทุนไปแล้ววันนี้อาจจะมีการขาดทุนได้เพราะฉะนั้นให้ท่านงดไว้ก่อนหรือว่าท่านยับยั้งไว้ก่อนเกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนการงานวันนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไรทำอะไรก็ต้องระมัดระวังไว้ ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าดีวันนี้จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งรายรับและก็รายจ่าย คนรักคนใคร่วันนี้อย่าไปไว้ใจ พูดจาอะไรอาจจะมีการหลอกลวงเราก็เป็นไปได้ให้ท่านสังเกตดูให้ดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้ก็คือสีน้ำตาลสีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงดวงก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ในเรื่องของการงานเหมาะกับการลงทุนอย่างมากท่านจะลงทุนอะไรวันนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายการงานก็จะหาคล่องในช่วงของวันนี้เรียกว่าการเงินการทองมีจับจ่ายใช้สอยอยากได้อะไร ในวันนี้ก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ คนรักคนใคร่วันนี้ก็ดีเอาอกเอาใจพูดจาดีให้คำปรึกษาหารือได้ท่านจะทำอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่าน ที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้การเสี่ยงดวง เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานการเงินก็รู้สึกว่าจะดีมีเงินหมุนเวียนมีงานเข้ามาท่าน งานดีเงินก็ดีมีตามมาเพราะฉะนั้นในเรื่องของ การงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการเงินก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาท่าน นี่ก็คือท่านที่เกิดในวันพุธคนรักคนใคร่วันนี้อย่าไปไว้ใจ พูดอะไรก็ให้ท่านสังเกตดูให้ดีเขาอาจจะมาหลอกมาลวงเราหรืออาจจะนอกใจเราก็เป็นไปได้ท่านระวังไว้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดในวันพระฤหัสกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของสีสีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ประจำวันนี้ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานก็รู้สึกว่าต้องระมัดระวังถ้าหากท่านทำงานส่วนรวม รวมกันหลายคนอันนี้ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของความคิดเห็นหรือความคิดไม่ตรงกันอาจจะมีการชิงดีชิงเด่นกันอีกด้วยให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของการงานบางครั้งก็อาจจะมีการผิดใจกับคนที่ร่วมทำงานด้วยกันวันนี้ต้องใจเย็นๆไว้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ไม่มีอะไรวันนี้เป็นคนที่เรียกว่าพูดจาดี ทำอะไรก็มีความคิดเห็นตรงกันนี่ก็คือท่านที่เกิดในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงควันวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของสีที่ติดเนื้อติดตัวติดตนในวันนี้ก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอีกด้วยในเรื่องของการงานนั้น ถือว่าจะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงานในวันนี้การเงินก็รู้สึกว่าดีมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านท่านจะมีทั้งรายรับและก็รายจ่าย ในวันนี้ก็ขอให้ท่านประหยัดไว้บ้างจะเป็นการดีในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้จะจู้จี้หงุดหงิดเอาใจเขาเพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ และในเรื่องของคำพูดคำจาอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันได้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้สีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีเขียว สีเขียวจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้ในเรื่องของการงานถือว่าดีในวันนี้จะเหมาะกับการค้าขายท่านจะค้าขายอะไรไม่ว่าทางหน้าร้านหรือท่านจะขายทางออนไลน์วิ่งรถขายก็จะขายดิบขายดีมีคนให้กำลังใจท่านอีกมากมายมีคนสนับสนุนมีลูกค้าหน้าเก่าหน้าใหม่ใช้บริการท่านในวันนี้คนรักคนใคร่ดีวันนี้ตามอกตามใจทำอะไรช่วยเหลือกันนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวงประจำวันของท่านจนครบเจ็ดวันในวันนี้ ฟังกันแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี